โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CewRiTo นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้อยู่กันในเกม ดรีมลีก ยี่สิบห้า นะครับผม โอเค ซึ่งในคลิปนี้ผมเอง เอ่อ ทำอะไรดีวะในเกมดรีมลีก <laughs> คิดไม่ออกแล้ว เล่นแรงค์ดีกว่า เล่นแรงค์ดีกว่า แต่ไม่ใช่ Ranking The Series นะ ขี้เกียจทำ <laughs> โอเค ลองมาเล่นดูสักสองตาก็พอนะ เขาจับมือมาแล้วก็จับมือกลับ โอเค ลูกเสือเขาไม่จับมือเอา <laughs> อ้าว เอ็มบัปเป้ฮะ จับบอลยาวแล้ว ส่งมาแล้วยิงปัดออกไปได้ดูยองฮะสกัดออกมา เป็นการสวนกลับของคิวริโตะแต่ลูกนี้ ก็ยังแย่งกลับมาได้อยู่ดีฮะ ฮาแลนด์ เอ้า ใบแดงสิครับแบบนี้ เอ้าไม่โดนแดงเหรอ ผมนึกว่าโดนแดงซะอีก อ่า เล่นสั้นๆดีกว่า พ่อมึงอ่ะ โอ้ ตายแล้ว เอาฮาแลนด์นั้นได้บอล เอ้า โอ้ จะส่งมาที่ฮาแลนด์อีกทีนึงโอ้ เอาตายแล้วไอ้เหี้ยโดนแน่ แล้วลูกนี้ จิ้มแล้วเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย โอเค ถ้าเสียงมันดูแหบๆไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามันแหบหรือเปล่า แต่ลูกนี้มาแล้วว่าพาได้แล้ว จิ้มลูกนี้เรียบร้อยสองศูนย์ โอ้ โอ้ ซาร่า ยิงลูกนี้เรียบร้อยไล่ขึ้นมาหนึ่งต่อสอง เอ้า โอ้ยเหี้ยจบแล้ว <laughs> จบแล้วเดี๋ยวไปเกมต่อไปดีกว่า อ้าวแล้วเรียบร้อยหนึ่งต่อศูนย์ฮะพลาดเองฮะลูกนี้ เจ้ากันเซโล ส่งที่ซาร่าเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ส่งมาที่โรนัลโดแล้วยิงไม่เหลือหนึ่งหนึ่ง โดนเร็ว โดนเร็วจริงแย่งไม่ได้มันมันคือแบบ ยังไงอ่ะให้พูดไงแบบ เออ จู่ๆตัวมันก็ถลำถลำห่างเลยนะ เบลลิงแฮมฮะ เบลลิงแฮมเรียบร้อยสองต่อหนึ่งครับโอ้ คิวโตะแล้วเบลลิงแฮมยิงลูกนี้ไม่เหลือ แฮร์รี่ เคนยิงลูกนี้ไม่เข้า อย่างน้อยถ้าจะ ปิดคลิปสักเกมขอสวยๆหน่อยแต่ไม่น่าว่ะ นั่นเนี่ยว่าอะไรเนี่ย โอ้พอบอลไปถึงโรนัลโดรู้เลยจบเลยอย่างนี้ หมดเวลา เสมอกันไปครับสองสอง โอเคครับผมก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะ ก็ ดูแบบสนุกสนุกเอาแล้วกัน ใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผม ทุกครั้งที่ลงด้วยนะ เอาละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ